สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพร fit 2 u.
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมครับ ช่วงแรกเราคุยกันไปแล้ว เรื่องของภูข่าวกับโรคภัยครับ มันสามารถไปดูแลบำรุงนะครับบำรุงเลือดบำรุงลมนะบำรุงโลหิตนะฮะแล้วก็เรามาดูสิครับว่า ภูข่าวนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยยังไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไร เราจะมาคุยกันต่อกับคุณหมอนาทีเรื่องกินครับคุณหมอครับ
ครับอาจารย์ครับ
คุยกันต่อเลยฮะ ภูข่าวครับนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราคุยกันไปแล้วเรื่องของดูแลเรื่องของโรคลำไส้อักเสบไปแล้วนะฮะ
ฮะฮะ
ในภูคาวเนี่ยนะครับในหลักๆเนี่ยเขามันยังมีฤทธิ์อย่างคุยต่อนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เรียกมันจะมีอะไรนะน้ำมันหอมระเหยเป็นไงฮะคุณหมอครับตัวนี้มันต้าน
คือเรานำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับแล้วก็
ครับ
ช่วยในการ เกี่ยวกับเรื่องพลูคาวเนี่ย
ฮะ
เพื่อช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัส
อ๋อไวรัสนี่ตัวหลักเลยนะคุณหมอฮะที่มันสามารถไปทำทุกอย่างร่างกายได้
ใช่ครับ ครับอย่างที่คุยกันไปเบรกแรกเมื่อกี้
ครับ
มีไวรัสนะครับต่างๆอย่างเช่น HIV หรือว่า
ฮะ
ไข้หวัดนกใช่ไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้น
ไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่
พลูคาวนี่จะถูกชะตาในการปราบปรามไวรัสเลย
ไวรัสตับบี
ไวรัสที่ลงตับนี่กับพลูคาวก็สามารถไปช่วยต้านการอักเสบได้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นการวิจัยนะครับคือตัวพลูคาวเนี่ยถ้าเป็นภาษาทางวิชาการนะครับเกี่ยวกับช่วงน้ำมันหอมระเหยนั่นเองนะครับเป็นพวก
ฮะ ครับผม ฮะ
N นะครับดีซิล
อ๋อ
ฟอร์มาลดีไฮด์นะครับแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งก็เป็นเมทิล
อ๋อ ฮะ
เอนโมนิลนะครับ
ครับ
คีโตนพวกคีโตนหรือว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการรักษาพวกไวรัสอยู่แล้วอาจารย์
อืม อืม
คุณสมบัติโดยตรงเลยครับเพราะฉะนั้นในภูคาวเราเมื่อนำมาสกัดก็จะเป็นเภสัชวิทยาที่ดีในการที่จะกำจัดไวรัสออกจากร่างกายไป
ครับ อืม อืม คือถ้า
เป็นทหารเอกเลยนะครับในการ
จานเอกนะฮะ
ครับผม
ส่วนประกอบฮะคุณหมอน้ำมันหอมระเหยเนี่ย
ส่วนประกอบ ตัวส่วนประกอบเมื่อกี้นี้ที่กล่าวไปแล้วอาจารย์จากการก็จะประกอบด้วย3ชนิดนะครับเป็น
ครับ อืม
นะครับก็จะมีเป็นลอริลนะครับ
ครับ
อัลดีไฮด์นะครับแล้วก็จะเป็นคาฟิลอัลดีไฮด์แล้วก็อันเดคาซิโนน
อืม ครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่ง
ครับ
ท่านผู้ชมบอกฟังแล้วอะไรติ้วติ้วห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 ิ้วเนี่ยไม่รู้อะ
ครับ
เอาเป็นว่าแบบถ้าฉันป่วยเนี่ยนะ ไม่รู้แล้วว่าไอ้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเบต้าคูแคนหรือจะภูคาวนะครับมันจะช่วยได้ไหมมันกินแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมบอกก็ดูอยู่
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกหาโรคนะเขาบอกว่าทางเดินอาหารเนี่ยแล้วโรคเขาเรียกระบบขับถ่ายเป็นกันเยอะนะคุณหมอฮะ
ระบบขับถ่าย
สำคัญที่สุดเนี่ยไอริสซี่ดวงเนี่ย
ครับ
ไอลิซซี่เนี่ยคุณหมอฮะมันเป็นยังไงฮะลิซซี่เนี่ย
คือกระบวนการขับถ่ายเราอะ
ครับ
จะไปตกอยู่ที่ ภาระหนักอยู่ที่ลำไส้ใหญ่นะครับเพราะว่าก่อนที่จะขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายในลำไส้ใหญ่ก็จะมีการดูดซึมอีกทีหนึ่งถ้าบริเวณนี้มีการทำงานที่ผิดปกติ
อืม ฮะ ครับ ฮะ
นะครับอุจจาระก็จะแข็งนะครับเพราะฉะนั้นตัวภูเขาก็จะไปช่วยในการเสริมสร้างแล้วก็มีการสัมพันธ์กันกับแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับเป็นบาซิลลัสตัวนี้
ฮะ อืม
เพื่อเป็นแบคทีเรียตัวดีนะครับบาซิลลัสนี่เป็นรูปร่างนะครับถ้าเป็นทางเคมีเนี่ยรูปร่างถ้าดูทางกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันจะเป็นเหมือน
ครับ
บ้องไม้ไผ่นะเป็นบ้อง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 สี่เหลี่ยมยาวๆแล้วก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยในการ
อ๋อ ครับ
เป็นแบคทีเรียในการทำให้อุจจาระเราอ่อนโยนลง
ฮะ
นะไม่แข็งและไม่แข็งโหดร้ายแล้วแต่อ่อนโยนลงเพราะฉะนั้นระบบขับถ่ายและลำไส้ใหญ่ก็จะทำงาน
ครับ อืม
ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
บริเวณที่อาจารย์บอกน้องลิซซี่ก็จะไม่มาถามหา
ครับ อ๋อนี่ไส้กันเกิด
เพราะว่า อุจจาระนิ่มแล้วคราวนี้สภาวะทางทวารหนักเราก็จะสบายนะครับคราวนี้
อืม อืมอันนี้คือระบบผมมีข้อมูลนะคุณหมอฮะโรคระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับ
มันมีหลายโรคมากเลยฮะคุณหมอว่าจะเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนโรคลำไส้อักเสบโรคริดสีดวงทวารมะเร็งกระเพาะ
ครับ ฮะฮะ
ลำไส้ใหญ่ท้องผูกอาหารไม่ย่อย
ครับ
โรคนิ่วถุงน้ำดีอักเสบ
ครับ ครับ
นะฮะโรคไตอักเสบ
ฮะ
ไตวายโรคต่อมลูกหมากโตนะฮะ
ฮะฮะ
โรคมะเร็งตับโอ้โหเยอะมากวันนี้เราพูดกันวันนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก30นาทีไม่หมดฮะคุณหมอเรื่องนี้เรื่องโรคเนี่ยมันต้องเป็น10เนี่ยคุยกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับส่วนมากถ้าผู้ป่วยมาเนี่ยอาจารย์
นะ
จะมีแค่หลักๆอ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่นับเรื่อง มะเร็งหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะมีระบบทางเดินหายใจนะครับระบบทางเดินอาหาร
อืม อืม
คราวนี้ระบบทางเดินอาหารที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
มากมายเหลือเกิน
เยอะฮะ
เพราะว่าเรา
มันเป็นลูกโซ่ไปเลยใช่ไหมคุณหมอ
รับประทานอาหาร
อืม
ที่อะไรจะบอกว่าที่ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์
ครับ
ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกอย่างที่รับประทานเนี่ยก็ผ่านกระบวนการกลั่นกรองการผลิตนะฮะ
อืม อืม
แต่คราวนี้เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เซลล์มะเร็งมันเติบโตในร่างกายเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ได้ก็จะดีครับอาจารย์
อืม
แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องมีการใช้มีการเสริมสร้างตัวอื่นๆเพื่อยับยั้ง
ครับ ฮะ
เซลล์มะเร็งต่างๆในร่างกายหรือว่าเชื้อโรคต่างๆจุลินทรีย์ไวรัสนะครับ
ครับ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการ
อืม
รักษาหรือป้องกันนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นทางแพทย์แผนปัจจุบันก็จะมีการรักษาโดยการให้ยานะครับให้ยาไม่ว่าจะเป็นยาฉีดหรือยารับประทานนะครับแต่ถ้าในทางสมุนไพรนี่ก็จะมีตัวภูคาวเนี่ยจะเข้าไปช่วยในการต้านการอักเสบได้แล้วก็จะมีฤทธิ์ในการเสริมสร้าง
อืม ครับ อืม อืม
เซลล์ต่างๆให้ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นอย่างที่มีการสร้างเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาต่อสู้ทำให้อุจจาระเหลวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ
มีฤทธิ์นะครับ
ครับทั้งนี้ก็ไม่ใช่แต่ภูคาวอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องอะไรนะ ห้าห้าอ
5อครับต้องมีอากาศที่
อ่า
บริสุทธิ์นะครับอย่างเช่นอาจารย์บอกอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้อากาศที่ไม่ดีนะครับ
ครับ อืม
อาหารก็ควรจะรับประทานที่อาหารสุกๆดิบๆก็หลีกเลี่ยงนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ออกกำลังกายนะครับควรจะออกกำลังกายสักประมาณ15นาทีอาจารย์
อ่า
warm up
ครับ
นะฮะอย่าง
อืม
อาจารย์ไปมวกเหล็กอาจารย์ warm up กี่นาทีครับ
ต้อง warm up ก่อนก็สัก 30 45 อืม
โอ้โห ฮะ นะยังไม่ได้เหงื่อเลยเพราะอากาศมันหนาว
ยังไม่ได้อากาศเนาะ16องศา
<laughs> แล้วก็จะมีการ
ดีว่ารับประทานเอาอุจจาระเป็นไงครับคุณหมอ
อุจจาระก็ต้องเนี่ยครับตัวภูคาวเบต้ากลูแคนก็จะเข้าไปช่วยทำให้อุจจาระได้ปกติสำหรับภูคาวนี่จะเป็นพวกบาซิลลัส
อืม อืม
นะครับส่วนเบต้ากลูแคนมันจะเป็นพวกแลคโตบาซิลลัสก็คือจะไปเสริมสร้างจุลินทรีย์เพื่อให้อุจจาระเรานิ่ม
ครับ อืม ครับ ฮะ
ขับถ่ายสะดวก
ฮะ
ส่วนอสุดท้ายอาจารย์ก็คือ ออกกำลังไปแล้วอารมณ์
ออกกำลังกาย อารมณ์อันนี้ยังหงุดหงิด
เราไปที่มวกเหล็กนี่รับรองว่ามันไม่มีอารมณ์เสียครับ
ครับพักนี้เราเดินสายบ่อยนะคุณหมอไปอัดรายการ Fit to You ไปทำรายการนอกสถานที่เขาเรียกสัญจร
<laughs> นอกสถานที่ ครับ
อัดเยอะนิดนึงคุณหมอ
ครับ
เบต้าคูแคนผสมสารสกัดภูคาว
ครับ
อัดกันเยอะนิดนึงฮะก็รู้สึกหวัดเบิดไม่มีทุกทีนะผมแพ้มากภูมิแพ้มันจะเป็นหวัด
ครับ คือผมเนี่ย จะเป็นคนที่จมูกไวครับไม่ใช่เป็นจมูกไวแบบนั้นนะฮะ
อืม ครับ
คือสมมุติว่ามีความเย็นหรือว่าอากาศหนาวจากทางภาคเหนือเนี่ย
อืมอืม
ผมจะทราบก่อนคนกรุงเทพประมาณ 2-3 วันน่ะ
อืมอ๋อครับผม
มีคันรอบดวงตาแล้วก็
ครับ
มีจาม
อืม
แต่คราวนี้อาจารย์ให้อะไรผมมาทานผมไม่มีอาการนั่นแหละ
ถูกฮะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเดินทางพักผ่อนก็น้อยเพราะเราต้องไปอัดสัญจรกันต่างๆนะพบ
ครับ แต่ช่วยได้ครับทำให้ร่างกายเราฟิตแข็งแรง
ก็อย่างที่ผมบอกฮะแฟนครูน้อยอ่ะครูน้อยปากช่องนะฮะ
ปักธงชัย
ปักธงชัยขอโทษนะปักธงชัยนะท่านผู้ชมครับครูน้อยปักธงชัยท่านที่ดู
ครับ ครับ
รายการ Fit to You เนี่ยคงรู้จักนะครูน้อยปักธงชัยขาใหญ่อยู่แถวปากช่องปักธงชัย
ปักธงชัย
นะครับก็
นครราชสีมา
ข้อที่มาบ้านท่านอยู่นั่นนะฮะก็ สามีทำท่าจะเป็นไข้อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับก็เบต้าคูแคนผสมสารสกัดภูคาว2แคปซูล ก่อนนอนนะครับอาการก็เช้ามาก็เป็นปกติ
ครับ
นะแกก็บอก นะฮะมันก็ไม่ต้องไปกังวลเนี่ยกับเรื่องหวัดนะฮะ
คือเรื่องเบต้ากลูแคนอีกนิดนึงอาจารย์
เชิญนะ
คือเบต้ากลูแคนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความเครียดด้วย
อืม
นะครับปกติโดยเฉพาะตอนเช้า
ครับ
ตัวฮอร์โมนความเครียดนะครับตัวฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะออกมาจะหลั่งออกมาในตอนเช้าด้วย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นตัวเบต้ากลูแคนมันเข้าไป ยับยั้งนะครับทำให้
ครับ
ร่างกายเราหลับลึก
อื
แล้วก็ทำให้เกิดสภาวะผ่อนคลาย
ม ครับ
ตัวฮอร์โมนคอร์ติซอลในตอนเช้าก็จะ ไม่ออกมา
อืม
นะครับความเครียดก็ไม่มีความเครียดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของหลายๆโรคอาจารย์
ครับ ฮะ
โดยเฉพาะเครียดมากลงกระเพาะเครียดมากเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเครียดกังวลเนี่ยตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายอาจารย์
กด อืม อืม
เป็นเรียกว่าโดยที่เราไม่ทราบหรอกมันเป็นทางอ้อมของสารสกัดตัวนี้
ครับนี่คือความเป็นความเขาเรียกอะไรนะฮะเป็นจุดดี
อ่า
ของสมุนไพรไทยเรา
ใช่ครับใช่
นะครับพลูคาวแล้วนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาสกัดนะคุณหมอ
ครับ
พลูคาวเนี่ยมันก็มีแบบน้ำแบบอะไรนะฮะที่เขาก็มีการผลิตขายเราก็ได้พอได้ยินอยู่แล้วแต่ปัจจุบันเขาก็มาสกัดนะคุณหมอ
ครับ
สกัดเป็นอะไรนะแคปซูล
ครับครับ
ออกมาแถมใส่เบต้าคูแคนเข้าไปอีกนะ ที่เราคุยกันเบรกแล้วนะกลายเป็นว่าเบต้าคูแคนผสมสารสกัดพลูคาวโอ้โหคุณหมอ
<chuckles> เออ ครับ
นะมันครบชุดเลย
ติดเทอร์โบ
นะครับวันนั้นก็เราก็ลองเข้าไปกันที่บอกว่าป้องกันไข้หวัดได้เนี่ย
ฮะ
นะครับก็โอเคอยู่นะครับก็ตอบรับอยู่
เพราะมันลงไปในระดับเซลล์ฮะโดยเฉพาะเรื่องภูมิต้านทานมันกระตุ้นให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ครับก็ต้องบอกนะฮะตรงนี้นะครับไม่ใช่ยานะฮะคุณหมอใช่ไหม
ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
มัน ครับถ้าป่วยเป็นไงครับคุณหมอ
ป่วยก็มาหากัน
ป่วยต้องไปพบแพทย์ก่อนไหมฮะ
ใช่ครับต้องมาหากัน
มาหาหมอก่อน
ใช่ครับ
นะไปพบแพทย์ที่อะไรนะฮะตามเฉพาะทางก่อน
ครับ
อย่างที่บอกเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะครับนี่ยังไปไม่หมดเลยครับระบบภูมิคุ้มกันนะครับโรคมีระบบผิวหนังอีกระบบกล้ามเนื้อกระดูกต่อมไร้ท่อระบบหัวใจสืบโอ้โหโรคเยอะมากเลยฮะ
คือมันช่วยในการต้านการอักเสบแล้ว รับรองว่าอวัยวะต่างๆครับ
ครับ เอางี้เลยดีกว่าหมอเราแก้ที่ต้นเหตุกันเลย
ครับอาจารย์
นะครับเราไม่ให้มันเป็นแบบ100 500โรคเนี่ยไม่ต้องเป็นอย่างนั้นเลยคือคุมไว้ก่อนเลยนะครับคุมไว้ก่อนเลยเบต้าพัดคูแคนผสมสารสกัดภูเขาป้องกันก่อนเลย
คือเราอยากให้มันเกิด
ถูกต้องครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ <coughs> ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับเรากันไม่ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ไม่ทันนะอะไรที่ดีๆเราก็รีบ เขาเรียกหาเข้าใส่ตัวหามารับประทานครับสำหรับคนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็กินเพื่อบำรุงนะดูแลเพื่อบำรุงร่างกายและก็นำไปให้คนที่รักนะครับที่ท่านรักนำไปใช้นะครับเพื่อไปมีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวนานครับเอาละครับสุดท้ายเวลาเราหมดลงพอดีครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับคุณหมอนาทีรื่นกินครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมณเมืองนนท์และทีมงานของเราทุกท่านไปก่อนครับพบกับรายการ Fit to You ได้ใหม่ในวันถัดไปสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เรื่องของรายละเอียดนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโทรได้ตามเบอร์ผมเบอร์หมอแล้วก็เบอร์ผมสอบถามได้นะครับก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษาภูคาวเบต้าคูแคนสิครับสวัสดี